สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เรามาที่ Seafood Station กันนะครับ ที่นี่มีเมนูซีฟู้ดหลากหลายให้พวกเราได้เลือกกันเลย ที่สำคัญเนี่ยเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมทุกอย่างเข้าไปแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆได้อยากกินน้ำเก๊กฮวย เพียงเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทก็สามารถทานได้อีก หนึ่งชั่วโมงครึ่งกันเลย ที่สำคัญเนี่ยน้ำจิ้มที่นี่จะบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆนะครับ และอาหารทะเลที่นี่ก็สดๆทั้งนั้นเลยนะครับ มากันได้ที่ Seafood Station การเดินทางก็แสนสะดวกนะครับ เดินทางผ่านสถานีรถไฟพัทยาตรงมานิดเดียวก็ถึงแล้ว ที่จอดรถกว้างขวาง ของที่นี่บอกเลยว่าสดจริงโดยเฉพาะกุ้งนะครับ เราสามารถที่จะหยิบมันขึ้นมา แล้วก็ไปน็อกในน้ำแข็ง แล้วก็มาทำการปิ้งย่างกันได้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆจิ้มมันเข้าไปจุ่มมันเข้าไปแบบนี้นิดๆๆโอเค สดแน่นอน แต่จะให้สดกว่านี้เพื่อนๆคงจะต้องไปจับที่ทะเลกันแล้วนะครับ แล้วก็ปูของที่นี่นะครับบอกเลยว่าหวานจริงๆนะครับเพราะว่าผมใส่น้ำตาลเข้าไปด้วย เราเล่นนะครับปูที่นี่เขาสดจริงๆนะครับนี่ยังถูกมัดอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็เอาไปย่างนะครับเนื้อหวานแน่นอน ของกินมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ